สวัสดีครับ พบกับช่องบ่าวยุทธบึงโขงหลงนะครับ ตอนนี้เป็นสวนผักนะนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะนะครับ ไม่เคยปลูกผักมานะครับ สามสิบ กว่าปีนะเพิ่งมาเริ่มปลูกได้ไม่กี่เดือนนะครับนี่นะหลังบ้าน นะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะมีผักกินเนาะนะครับ ครับนะครับบ่าวยุทธบึงโขงหลงเนาะนะครับสวนผักนะครับเนี่ยนะเล็กๆนะฮะประมาณสองสองสามเมตร นะ นะครับ ก็พอได้กินอยู่ <laughs> ก็ไม่เคยทำเนาะนะครับ ไม่เคยปลูกผักมานะครับ ก็ทำแต่งานเนาะ นะครับ สามสิบ กว่าปี สี่สิบ ละนะ เพิ่งมีโอกาสได้ปลูกผักเนาะ นะครับ นี่เป็นด้านหลังบ้านนะครับนะด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีต้นไม้เยอะนะครับ ก็ใช้เวลาปลูกประมาณปีหนึ่งปีกว่าๆนะครับ ด้านหลังบ้านสามไร่นะ ก็มีเกือบทุกอย่าง นะครับ ปลูกนะครับ ตอนนั้นนะน่าจะ หกสองหกสามมั้งเนาะ แล้วก็ได้หาอะไรได้ก็ปลูกอันนั้นนะครับ ก็ปลูกอย่างเดียวนะ นี่นะครับ กล้วยก็มีนะ นี่ก็เริ่มสุกละ เริ่มสุกละ เอาไว้ให้นกกินเนาะนะครับ ต้นไม้ นะมีหมดนะเนี่ย กล้วยก็เยอะ นะครับ แต่ไม่สำเร็จก็เป็นทุเรียนนี่แหละครับ ก็ปลูก ยี่สิบ กว่าต้นก็ตายกันเกือบหมดละนะ ทยอยตายกันตั้งแต่ สามสี่ เดือนแรกตอนนี้ปีกว่าก็ตาย ก็เลยจะสองต้นนะ สองสามต้น ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าเนี่ยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ หลังบ้านก็จะปลูกไม้ผลนะครับ แล้วก็ไม้ป่านะครับ มีสระ นะครับ มันก็มีนะครับ ยางนาเนาะนะยางนาก็ปลูกเยอะอยู่นะ อุโมงค์ยางนาเลยนะ รอบๆนี้ครับสระก็จะเป็นพวกไม้ป่านะ ปลูกรอบๆไปนะครับ บรรยากาศด้านหลังนะครับ ก็อีกสองไร่ก็จะเป็น ยางนานะยางนาแล้วก็เป็นไม้ป่า นะแล้วก็ไม้สระ ยังไม่ตัดหญ้าเนาะนะครับก็รกนิดนึง <laughs> แต่ก็เอาฝากไว้นี้ก่อนนะนะครับว่างๆก็จะมาถ่ายให้ดูใหม่นะครับ นะด้านหลังบ้านบ่าวยุทธบึ้งโขงหลงนะ ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ